ว่าไงลูก อืมอืม ดูความดื้อของมัน ดื้อเวลาดื้อก็ดื้อ เวลามึนก็มึนดู เจ้า ฮะ เจ้าสบงเจ้าสบงครับเจ้าสบง น้องสบง น้องสบง เฮียจีวร ดื้อตามภาษาเด็กๆตามเด็กๆตามภาษาเด็กๆครับ ก็ <laughs> สบง วันนี้อนุญาตให้มานอนกับเฮียจีวร อันนี้วันนี้อนุญาตให้น้องสบงมานอนกับเฮียจีวรได้ มานอนกับเฮียจีวร สวดมนต์เสร็จแล้วสวดมนต์ฟังธรรมเสร็จแล้ว ฟังธรรมได้บทเดียว ก็ ก็ดีดีกว่าไม่ได้ทำ นั่งสมาธิได้สามนาทีสี่นาที ห้านาที แม่คำมูลเจริญพร คุณโยมนุช ขอบคุณเจริญพรสาธุ ทุกคน โยมกิตติยาสา ฮะบ๊อบบี้ ลุงบ๊อบบี้ปู่บ๊อบบี้ เห่าอยู่ด้านล่าง เวลานั่งสมาธิเวลาพาเด็กๆสวดมนต์ทำสมาธินี่ชอบเห่า ชอบเห่ามากเลย ชอบเห่า ครับ ยังละ ก่อนสบงก่อนสบงนี่ ก้อนทองก้อนทอง ลูกชายก้อนทอง ก้อนทองครับ น้องสบง ก็ ความเอ็นดูความน่ารัก มันไม่ใช่ความบังเอิญที่เขา ทั้งหมดทั้งสี่ จะมาได้ อยู่ด้วยกัน มันไม่มีความบังเอิญ แมวที่อยู่รวมกันมากๆก็ไม่ใช่ความบังเอิญเหมือนกันที่เขาจะได้มาอยู่รวมกัน ล้วนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ด้วยเหตุและปัจจัย มีกรรมเป็นตัวปรุง กรรมดีกรรมไม่ดีเคยสร้างร่วมกันมา ก็ได้มาประสบพบเจอกันไม่ว่าเราจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ ได้มาเจอกัน ได้มาคบหาสมาคมได้มาพูดคุยสนทนากัน ทั้งในทางออนไลน์ก็ดีทาง ทางออนไลน์ทาง Facebook ก็ดีหรือว่าทางออนไลน์ทางสื่อต่างๆก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็น กรรมปรุงแต่งที่เราเคยสร้างร่วมกันมา ไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอน คนเราไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์บนโลกใบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นบุญนำพาวาสนาหนุนส่ง ได้มาอยู่ด้วยกันได้มาประสบพบเจอกัน ได้มาสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน เจ้า สัตว์สบงครับเฮียจีวรอยู่หน้าต่างนู่น เฮียจีวร เจ้านำโชคเจ้านำโชคนำโชคก็เก่งเวลานั่งสมาธิเก่ง เก่งเจ้านำโชคก็เก่ง นำโชคก็เก่ง เฮียจีวรก่อน ก่อนทองก่อน เนี่ยเขา จีวรมันเร็ว จีวร จีวรลุก จีวรลุก เดี๋ยวดูเจ้า เฮีย ก้อนทองไปก่อนเดี๋ยวเอาเฮียจีวรมา แตกแล้วโทรศัพท์พอแตกแล้ว จีวรสวัสดี เจ้า อันนี้คือ บางทีก็เรียกผิดเรียกถูก อ่าอันนี้คือสบงครับอันนี้คือสบง เฮียจีวรเฮียจีวร เฮียจีวร เฮียจีวร เขาเป็นพี่ใหญ่เฮียจีวรเป็นพี่ใหญ่พี่เฮียจีวรนี่เขาอ่อนน้อมถ่อมตัวกับน้องๆมากเลย เฮียจีวรไม่เคยขู่น้องนะ ไม่เคยขู่ไม่เคยใช้เสียงขู่ มีแต่น้องขู่ เฮียจีวรเขานิ่งเขาเป็นผู้ใหญ่เขานิ่งมาก นิ่งมากๆเลยแม้แต่ตอน ไม่นั่งสมาธิก็ดีแม้ตอนนั่งสมาธิก็ดีนิ่งมากๆส่วนเด็กๆนี่เจ้า สบงก้อนทองก้อนทองก็นิ่ง ก้อนทองก็นิ่ง ก้อนทองนะก้อนทอง น่ารัก เฮียจีวอนเฮียจีวอนเขาสุดยอดเลยสุดยอดของความเป็นแมว มหัศจรรย์คือเฮียจีวอนนี่แหละ ก็คือ เป็นแบบอย่างให้น้องๆได้ เฮียจีวอนสามารถเป็นแบบอย่างให้เด็กๆได้ให้น้องๆได้ ก็ สามารถ พาน้องๆทำในสิ่งที่ดีได้ แมวเขาสามารถนั่งฟัง เรานั่งตามที่เราให้นั่งนั่งนิ่งๆ เพียงแค่หนึ่งนาทีสองนาทีก็ถือว่าได้บุญแล้ว เขาจะฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ตาม เขาใช้โสตประสาท อันเล็กน้อยของเขา ตั้งใจฟังหลักธรรมะ เพียงแค่ บรรทัดเดียว เพียงแค่บรรทัดเดียวเขาสามารถ สร้างเหตุสร้างปัจจัยไปสู่ภพภูมิใหม่ได้ ช่วงวาระที่เขาจะ หมดลมหายใจนี่ ดวงจิตของเขาดวงจิตที่เป็นกุศล น้อมรำลึกถึงบทหลักธรรมคำสั่งสอน ที่อ่านให้เขาฟังทุกวันทุกวันเขาสามารถ ไปสู่ภพภูมิที่ดีใหม่ได้ ตัดภพตัดชาติได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นแมวช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่แมวเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ เขาเป็นสัตว์ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้แต่ว่าวาระจิตสุดท้าย ทุกคนสัตว์คำว่าสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นสัตว์เป็นหมาแมวเป็ดไก่นี่ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์นี่ชื่อว่าเป็นสัตว์เหมือนกัน ก็ วาระจิตของวาระจิตสุดท้ายของแต่ละคนแต่ละหมู่สัตว์เนี่ย เวลาจะล้มหายตายจากไปเวลาจะละ ละดวงจิตดวงจิตละเนี่ย สามารถตัดภพตัดชาติได้เป็นอย่างนั้น อ่า จะนำโชคนำโชคก็อยากแย่ง อยากแย่ง หลุม นำโชคกับเจ้าสบง อยากแย่งหลุมกัน ถาดหลุมกัน นำโชคก็ก็ก็นิ่งก็เก่งไม่ขู่ไม่อะไร ส่วนมากตัวที่ขู่เสียงเสียงเสียงขู่ก็คือเจ้าสบง เจ้าสบงจะใช้เสียงขู่อยู่ครับ <laughs> นะนะ ใช้เสียงขู่อยู่แต่ว่าก็ไม่เคยไม่เคยกัดกันไม่เคยกัดไม่เคยใช้แรง แต่ว่ามีเสียงอยู่ มีเจ้าสบง ก็เป็นเรื่องปกติของ แมว แมวหลายๆตัวมาอยู่ด้วยกัน เขายังยังไม่คุ้นเคยกันเท่าไหร่ แต่ว่าก็ แต่ว่าเฮียจีวอนนี่เขานิ่งเขาสามารถนิ่งได้แล้วก็เก่งเฮียจีวอนเขาเก่ง อ่า สบง เจ้าสบง ถึงตนาด ถาดหลุม ติดถาดหลุม อืม สบงมันเก่ง แมวอายุแปดปีแปดเดือนเก้าเดือนนี่ กำลัง อายุเท่ากันกับเจ้าสบงเจ้าสบงก็เก้าเดือนเหมือนกันเออเจ้าสบงเก้าเดือนกับ นำโชคเก้าเดือนลองดูมันนอน นอนแล้วครับนอนดู ดูหน้าต่าง <laughs> นอนดูหน้าต่าง เจ้าสบง ดูนี่เจ้านำโชค <laughs> ส่วนเฮียจีวร เนี่ยเฮียจีวรนอนดูเด็กๆนอนดูน้อง สวัสดีทุกคนเจริญพรไม่ได้อ่านคอมเมนต์โปรดให้อภัย เออ น่ารักมากคุณโยมทองดีเจริญพรคุณโยมไออุ่นละมุนฝันขอบคุณโครงการเฮียจีวรเพื่อแมวจรทั่วประเทศ สาธุ ก็โดยปกติหลวงตานี่จะไม่ค่อยชอบอ่าน ไม่ค่อยชอบชอบอ่านแชทนะ อ่านอยู่ชอบอ่านแต่ว่าไม่ไม่ตอบ ไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะว่าแชทแชทข้อความเยอะทาง inbox เยอะมากๆเลย ไม่สามารถที่จะตอบได้แต่ว่าอ่านอ่านอยู่ บางคน บางคน ทักมาขออาหารแมวเนื่องด้วยอาหารแมวเราหมดขอ แบบพิมพ์ข้อความมากๆนี่มันก็ไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ ก็ตามโครงการจัดมาแล้ว เจ็ดเจ็ด เจ็ดครั้งโครงการอาหารเฮียจีวรเพื่ออาหารแมวจรทั่วประเทศนี่ จัดมาแล้วเจ็ดครั้ง ก็บางคนได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่า หลายเหตุหลายปัจจัย หลวงตาไม่สามารถพระอาจารย์ไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้ต้องให้แอดมินทำช่วย แอดมินบางทีก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ต้องให้อภัย เฮียจีวรเขาเป็นเทวดาน้อยแมวธรรมะผู้มีบารมีขอบคุณคุณโยมทองดีสาธุเขาก็เป็นแมวปกติคุณโยม คุณโยมลังสุยูเจริญพรหน้าจอนี้เลย ที่ไหน ตัวไหนเฮียจีวรตัวนี้นี่คือเฮียจีวร นี่คือเฮียจีวร แต่ก้อนทอง ก้อนทองเข้าห้องน้ำครับกำลังสั่นดิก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 อยู่ ก้อนทองเข้าห้องน้ำอยู่ครับ <laughs> เฮียจีวรครับเฮียจีวร เจ้านำโชคนำโชคกับเจ้าสบงนี่สบงนอนถาด สบงนอนถาดหลุม ก็ มาให้ดูคลายความคิดถึง บางคนก็คอมเมนต์มาว่า ทำไมมีแต่ รูปภาพมีแต่โพสต์ให้เจ้าสบงมา เฮียจีวรไปไหน เฮียจีวรเขาก็สบายดี ก็เจ้าสบงเขามาทีหลังก็ต้องโชว์ความหล่อบ่อยๆหน่อย โชว์ความหล่อบ่อยๆแต่ว่าเฮียจีวรเขา โชว์ความหล่อมา ตลอดสองปีแล้วก็เผาๆลง <laughs> แต่ว่าเขาก็สบายดีเฮียจีวรเขานิ่งเขามีเมตตาต่อน้องมีเมตตาต่อน้องตลอดเฮียจีวร เจ้าสบงครับ เจ้าสบง หน้าตาก็อายุแปดเดือนเก้าเดือนนี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าอายุสองปี ปีครึ่งสองปีนี่หน้าตา ลงมาเหมือนเฮียจีวรแน่นอน เพราะจมูกของเขายังคมอยู่จมูกยังคมอยู่ เขาเป็นเปอร์เซียผสมสกอตติช พันธุ์เดียวกันกับเฮียจีวร ไรในหูนี่ หายแล้ว ไรในหูหายแล้ว วันนี้อาบน้ำให้อาบน้ำให้ได้แล้ว เจ้านำโชคนี่เจ้านำโชค เจ้านำโชคกำลัง ทำธุระอยู่ อ่า นะเฮียจีวรเขารูปหล่อไหมเฮียจีวรเขา สุดยอดเลยนะสุดยอดของความเป็นแมวเลย เฮียจีวรเขาเป็นแบบอย่างให้น้องๆได้การกินอาหารนี่เฮียจีวรก็ให้น้องๆกินก่อน <coughs> ตลอดเลย ให้น้องๆกินก่อนน้องๆกินอิ่มเขาก็กิน อืม ก็พยายามให้เขากินพร้อมกันอยู่แต่ว่าเขาไม่กิน เขาจะกินทีหลังน้องๆตลอดเลยเฮียจีวรเนี่ย ซึ่งเป็นแมวที่โอ้แบบ อ่อนน้อมกับเด็กๆมากกับน้องๆมาก เฮียจีวรเขาเป็นอะไรที่สุดยอด เขาไม่เคย ที่จะ ทำลายทำร้ายน้องไม่เคยที่จะข่มขู่น้อง เจ้าสบง <laughs> เจ้าสบง ก็นอนไปติเหรอว่าไผว่าบ่ให้นอนก็นอนไปแต่บักลาก็นอนไปแต่ นอนไปติละ แมวกำลังดื้อนี่กำลังดื้อแต่ว่า พอใส่เสื้อขาวให้เขานี่เขาจะนิ่งเลยตามที่ดูในคลิปแหละคลิปก็ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไร ก็ แบบนั้นเลย พอจับใส่เสื้อขาวทุกตัวจะนิ่งหมดเลย ก็ ถือว่าเก่งเก่งมากๆเลย แปลกมากๆเลยนะแปลกมากๆเขา เขา ก็คือ เฮียจีวอนเขาจะแผ่รัศมีธรรมความเมตตา แผ่รัศมีธรรมความเมตตามาสู่น้องๆมาสู่น้องๆน้องๆก็จะนิ่งได้ นะ จะสบงครับ นั่น เขาอยู่ซื่อๆของเขาเนาะ นะ ลงไปสบงลงคันสิอยากลงก็ลงมากขึ้นมาเตียงเออมาแค่นอนบักหลานอน นอนนี่ก็ได้ เมื่อก่อนมีเฮียจีวรมา ตัวตัวคนเดียว ก็ มีอะไรคุยกับเฮียจีวรตอนทีนี้พอเจ้าก้อนทองมาเจ้านำโชคมา ตั้งใจจะว่าไม่ทำให้แมวงอก ตั้งปณิธานว่าจะไม่ทำให้แมวงอกเด็ดขาด แต่ว่า มันก็จำเป็นมันก็จำเป็นที่ต้องงอก จำเป็นที่ต้องงอกเพราะว่า เจ้า ก้อนทองก็เขาก็ โดนรถเฉี่ยวมา มาให้เราช่วย นำมาให้เราช่วยเราก็จำเป็นที่ต้องช่วยช่วยรักษาเขา ในเมื่อเราช่วยรักษาเขาแล้วก็เราก็ต้องเลี้ยงเราก็ต้องเลี้ยง เจ้านำโชคเหมือนกันเจ้านำโชคก็แม่เขาคาบ แม่เขาคาบมาไว้ใต้พระใหญ่ ไว้ใต้พระใหญ่เด็กเล็กๆตายังไม่ลืมเลย ก็ต้อง เห็นก็ต้องเอามา เฮียจีวรเขาไปดู ไปเห็นเห็นก็นั่งเฝ้าน้องนั่งเฝ้าน้อง หลวงตาก็ต้องเอามาเช็ดตัวเช็ดตัวก็ก็จำเป็นที่ต้องดูแลจำเป็นที่ต้องดูแลอีก ไม่ทำให้งอกมันก็ต้องงอก เจ้าสบงเจ้าสบงก็เป็นแมวที่ โยมเขา มาเลี้ยงในหมู่บ้านหมู่บ้านเนี่ยบ้านขั้นสูงนี่แหละ พอเลี้ยงเราไปบิณฑบาตก็เห็นเขาอยู่ตลอด ก็อยากจะ เออ ให้เขา มาอยู่กับเฮียจีวรทีแรกว่าจะหาบ้านใหม่ให้เขา ทีนี้ตัดใจไม่ขาดตัดใจไม่ขาด รักษาตัวของเขาก่อนอยากให้เขาตรวจสุขภาพก็พาเขาไปตรวจสุขภาพตรวจสุขภาพแล้วก็ฉีดวัคซีน เสร็จสรรพเรียบร้อย อืม ก็หลายเสียงทุกคนก็ไม่อยากให้หาบ้านให้ ไม่อยากให้หาบ้านใหม่ จำเป็นที่ต้อง รับดูแล เพราะความรักความเมตตาเป็นอย่างนั้น ก็ ต้องเข้าใจไปใส่บักหลาไปใส่ เออ ใส่แล้ววะ ก้อนทอง วุ่นวาย โลกนี้มันช่างวุ่นวายนัก โลกนี้มันช่างวุ่นวาย ขึ้นลั่ง พอชิลากมามา รถ นะ ก้อนทองพอชิลากรถให้อ้ายนะนะ อ้ายอยากนั่งแล้วนะ อ่าพอชิลากให้ รถประจำตำแหน่งของทุกคน ลากไปแล้วรอบหนึ่ง มีจีวร พื้นที่มันแคบเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ พื้นที่ กว้างก่อน ทำเสร็จก่อน กำลังขยายหน้ากุฏิให้เด็กๆอยู่ จีวรเขาชอบ จีวรเขาชอบครับ นะ มักมาพอเวียนหัวอะไรได้นี่นะวะ เวียนหัวอะไรได้เนี่ยวะ ม้วน ม้วนบ่ ม้วน ม้วน โชคอยากนั่งบ่โชคก็อยากนั่งไอ้โชคอยากนั่งบ่บ่ละ แล้ว พอ เล่นเอง นี่ ตอนตอนท้อง ตอนท้อง หมดแล้วหมดลากแล้วพอแล้ว เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว นี่จีวร ก้อนทอง <laughs> พอแล้วบักดาพอแล้วพอพอแล้วเมื่อยแล้ว มันเป็นแนวมวนมวนโตมวน เดี๋ยวขยายกุฏิด้านนอกเสร็จก่อน วันนี้ให้ช่างเขามา ใส่กระจกให้ พอแล้ว ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนสาธุสาธุ